นอกจากที่เที่ยวอย่างเขาค้อแล้ว แป้งอยากเชิญชวนทุกท่านมาชมความงดงามของถ้ำแก้วสารพัดนึก นี่คือที่พักสงฆ์โพธิสุพลญาณ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดเขาเข็ม อยู่ที่ตำบลวังสาร อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นถ้ำที่ถูกจากการนำหินที่ถูกระเบิดมาหลอมรวมกัน พระพุทธรูป วัตถุมงคล เครื่องประดับ เหรียญ จากชาวบ้านผู้ใจบุญ เพื่อใช้นำมาตกแต่งผนังถ้ำ และก่อสร้างจนเป็นถ้ำจำลองแห่งนี้ค่ะ จะบอกว่าถ้าไปเห็นด้วยตาเนื้อก็คือสวยงามมากๆ มีการประดับตกแต่งด้วยไฟหลากสี สวยงามเป็นประกาย ซึ่งภายในถ้ำจะมีหุ่นรูปปั้นเกจิอาจารย์ดัง ๆ จากหลายทุกหนแห่ง ซึ่งถูกนำมาตั้งประดิษฐานไว้ภายในบริเวณถ้ำ ให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้มากราบไหว้ค่ะ เข้าไปในถ้ำก็คือเย็นโล่งโปร่งสบายมากๆค่ะทุกคน นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ที่เก็บวัตถุโบราณด้วยนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่จัดแสดงวัตถุมงคลต่างๆ รวมถึงธนบัตร พระพุทธรูป ดาบ คือเยอะมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสด้วยตนเอง ใครมาเที่ยวเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะมานะ